กัปตันอเมริกามาแล้วจืด
ประตูวิ่งผ่านมือเลยโคตรโชคดีเลยพวกมึง
ตาย
เหี้ย
เหี้ย
ลองกระบองโชว์
โลเริ่มดีแล้วป่ะ
มึงจะเป็นม้าปกติผมก็ไม่ได้ไอเอิร์ธม้ายูนิคอร์นไอเอิร์ธดูหัวมา
อยู่ข้างบนหนึ่งตัว ทีมมันอ่ะ
ขอยินดีต้อนรับสู่ความปัญญาอ่อนที่หาสาระไม่ได้กับเกม mordhau กับการเอาดาบจิ้มคนและปาค้อนโยเนีย นำเสนอโดย Aggrieve ผมเอง กับการอัปเดตใหม่ไม่ว่าจะเป็น costume สุดเท่และอาวุธใหม่ที่มีมากหลากหลาย Mordhau Eastern Invasion และพลาดไม่ได้อีเวนต์พิเศษจาก Hawkeye Marvel ไปรับชมกันเลยดีกว่าเหนื่อยละ กูว่าไม่น่าใช่ แกล่อแห่งลิเบีย ไหนดูหน้าดู เป็นลำดาบลำดาบนี่
เหรอเป็นไงล่ะนี่นี่
ลำดาบ อันนี้เรียนจากสำนักไหน
เอานักหมาป่า
เอ้า ช่วยแกล่อแห่งลิเบีย เอาโดนแกล่อ แกล่อกูโดนธนูยิงตาย
อยากว่า
กัปตันอเมริกาไอ้สัส ไอ้เหี้ยใครแม่งถือกัน
เหี้ยมึงไม่ด่าวะเหรอเพื่อน
มึงจะเป็นม้าปกติผมก็ไม่ได้ไอเอิร์ธม้ายูนิคอร์นไอเอิร์ธดูหัวมา เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ค่อยคุยกันแกล่อ มึง ไอ้ ส้นตีน มาตั้งใจเย็น เหี้ยอะไรมันสเก็ตบอร์ดเฮ้ยเหี้ยสเก็ตบอร์ด ไอ้เหี้ย
โอ้ยเด็ดบดดอทไอสัตว์
ว้า
สัตว์
ยิงมันยิงมัน
ยิงมันยิงมันได้ยิงมัน
ไปแล้วแล้ว
เฮ้ยโดน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เหี้ย
ลองกระบองโชว์
โล
ไอ้เหี้ย
เริ่มดีแล้วป่ะ
นี่ควงคอ
นี่นี่ขวคอนี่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 คนแค่ขว
ไอ้เหี้ย
ทำไมมึงไม่ส่งชื่อเข้า
ช่วยกูด้วย
เดี๋ยวมึงก็ล้มไปอีกตัวหรอกนั่นไง
นี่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 รู้จักป่ะเหี้ย
ช้างเปียกไอ้เหี้ย ช้างเปียก
เนี่ยครับเกี้ยวไอ้สัตว์มาแค่คนอ่ะเหี้ย ชื่อบัวไอ้
<laughs> ช่วยด้วย
มา วัดไอ้ท็อปมา
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว
ดี คุณจะต้องจับอาวุธกวัดแกว่งกับเหล่าศัตรูเพื่อปกป้องบ้านเกิดของคุณหรือบางทีคุณไม่จำเป็นต้องจับอาวุธก็สามารถฆ่าคนได้ อย่างเช่นแบบนี้กัปตันอเมริกามาแล้ว
ประตูวิ่งผ่านมึงเลยโคตรโชคดีเลยพวกมึง
ตาย
เหี้ย บอกไปบอกแม่บอกให้บ
ไม่ต้อง กัปตันอเมริกา
สัตว์
I will send you to Jesus.
โตเดี๋ยวรอไปดูสิ
ไม่ใช่ เหี้ยเหี้ยเลย
กัปตันอเมริกามาแล้ว
Hello there.
มาแล้วไอ้ตรงนั้นแหละโดน ตีน
ใช้ตีนคนด้วยวะ
เหี้ยเหี้ย
มึงดูตีนยังตีนไอ้เหี้ยนั่นหัวเราะเลยโดนหลายรอบแล้ว ความสนุกสามารถแบ่งปันกันได้เช่นแบบนี้ เอาให้ดีนะเอาให้ดี ไปบูเชอร์ The Witcher ขวาขวาขวานั่นแหละ นี่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งว่าตบฟัเฮ้ยมึงอย่ามาเก่งเป็นตรงนี้เร็วเร็วแล้วหนีมันอ่ะไปดิไป
ปักมาอะไร
เอ้า
อุ้ยเหี้ย
โดน ว่าอะไรอย่าอะไร มาแล้วจับรถไถ จับมัน จับมัน จับมันก็เป็นว่าความสนุกจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆแบบผมด้วยนะครับขอบคุณครับ